ก็บอกแล้วว่าการแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้าน มันแค่อุบัติเหตุทางลูกหนัง พอลิเวอร์พูลคืนฟอร์มได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มิลานก็มิลานเหอะ ในบ้านมิลานก็เถอะ เอาลิเวอร์พูลไม่อยู่ และอย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานอ๋อก่อนอื่นนะครับ ขอ Happy Birthday Arne Slot ก่อนนะเผื่อเด็กผมบางคนไม่รู้นะครับ นี่คือชัยชนะที่สวยงามในวันเกิดของ Arne Slot นะ ก็ขออวยพรอาร์เนอร์ให้คุมทีมลิเวอร์พูลไปนานๆนะครับ ขอให้การคุมทีมมันราบรื่น ผู้เล่นไม่บาดเจ็บกันเยอะ และขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพกับลิเวอร์พูลแต่ก็อย่าให้ค้ำหน้าค้ำตาเทนฮากมากนะ เดี๋ยวเด็กผีอย่างพวกผมจะไม่มีที่ยืนเอานะครับ โอเค ก็ Happy Birthday รอบนะ มาคุยเรื่องหลังเกมกับ AC มิลานดีกว่านะครับ ก็เมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ดู ได้ดูแค่ไฮไลท์ ซึ่งตรงนี้ขอแวะบ่น True อีกนิดนึงนะครับ ผมใช้ True เนี่ย ทั้งเครื่องที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ใช้ซิมเทพ True นะครับ เทพทอนะครับ นี่ก็ใช้ True ที่ได้มาจากซิมที่ได้มาจากการติดตั้ง True ที่บ้านนะครับ Wi-Fi หลุดมาอาทิตย์กว่าแล้วครับ เน็ตหลุดมา 4 วันแล้ว สัญญาณไม่มีมา 4 วันแล้ว ควรจะปรับปรุงให้หน่อยนะ ตอนนี้ที่ใช้ได้คือ One to Call และผมต้องใช้ Hotspot เอานะ โอเค เข้าเรื่อง เท่าที่ดูไฮไลท์และดูสถิติ ขอเริ่มที่สถิติก่อนแล้วกันครับ การครองบอลเนี่ย 50-50 เนาะ แต่โอกาสยิงครับลิเวอร์พูลยิง 24 เข้ากรอบ 12 เอซีมิลานยิง 8 เข้ากรอบ 2 ถ้าดูตัวเลขตรงเนี้ยจะว่าลิเวอร์พูลคมก็ไม่ใช่ว่ะ เท่าที่ผมดูไฮไลท์เนี่ย เอาง่ายๆอ่ะซาร่าแม่งต้องมีสักลูกอ่ะใช่ไหมอย่างน้อยๆตัวซาร่าเองเนี่ยต้องมีสักเม็ดหนึ่งนะแล้วอย่าง 24 ครั้งเข้ากรอบ 12 นั่นเท่ากับว่าคุณจะได้ประตูต่อเมื่อคุณมีโอกาสยิง 8 ครั้งโดยเฉลี่ยแล้วเข้ากรอบ 4 ครั้งนะครับ ยิง 8 เข้ากรอบ 4 ถึงจะได้ 1 ประตู เพราะนี่คือ 24 หาร 3 เท่ากับ 8 12 หาร 4 เท่ากับ 3 ถือว่าแล้วดูจากไฮไลท์ผมว่าลิเวอร์พูลเอาตรงๆนะไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะควรได้ 4-5 ลูกนะครับ ถ้าดูจากไฮไลท์นะ เอางี้ก่อนนะ แล้วก็การชนะในแมตช์เนี้ยผมว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีในแชมเปี้ยนลีกนะครับ เพราะเนี่ยสำหรับผมมันนี่คือเกมที่ยากกว่าการเจอเลเวอร์คูเซ่นในบ้านนี่เพราะนั่นมันในบ้านคุณนะครับเพอเผลอไม่ได้ยากเพอเผลอมันไม่ได้ยากมันยากกว่าการเจอมาดริดในบ้านตัวเองด้วยเพราะมาดริดอะรอบแรกๆจะยังไม่ได้แข็งมาก ส่วนใหญ่มาดริดจะไปเก่งในรอบลึกๆ ส่วนใหญ่จะมีดวงมีการมีทั้งดวงมีทั้งความเก่งมีทั้งความเป็น the winner ในช่วงลึกๆเนาะช่วงแรกๆมาดริดยังไม่ค่อยห้าวขนาดนั้นมันยังไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดใน 8 นัดของลิเวอร์พูลพอคุณเก็บ 3 แต้มได้ในนัดนี้ ผมมองนะที่ผมมองว่า 17 แต้มของลิเวอร์พูลเนี่ยเพอๆมี 18 นะเพอๆมี 18 เป็นอย่างน้อยนะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะชนะได้ถึง 6 แมตช์เป็นอย่างน้อยนะครับ5แมตช์เป็นอย่างน้อยลุ้นแมตช์ที่ 6 และเนี่ยคืออยู่ในแมตช์ที่ 6 ที่ผมคาดการณ์ไว้นะเอซีมิลานเพราะฉะนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสเก็บได้ 18 แต้มนะครับเป็นอย่างน้อยนะแล้วก็หลายๆคนโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ขออภัยเมื่อคืนนี้ใช้จังหวะจากเตะมุมได้คุ้มค่ามากลูกแรกเทรนต์เปิด โคนาเต้โหม่งใช่ไหมลูก 2 ซิมิคัสเปิด ฟานไดค์โหม่งเนี่ยสองเม็ดแรกมาจากจังหวะเตะมุม ซึ่งทำไปทำมาแม่งทั้งจังหวะสวนกลับ จังหวะเข้าทำจังหวะลูกเซตพีซอันตรายทุกรูปแบบนะครับ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงนัดนอตติงแฮมฟอเรสต์นะ แต่เชื่อไหมว่าเดี๋ยวบอร์นมัธจะเล่นแบบนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่คือโจทย์ของอาร์เนอร์ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็แฮปปี้แหละ แฟนลิเวอร์พูลนี่แฮปปี้ชิบหายแล้ววันเนี้ยมันคูณสองหนึ่งตัวเองชนะ ชนะสวยด้วย ไปเยือนมิลานแล้วชนะ ชนะดีด้วย แล้วก็แถมเพื่อนรักอย่างแมนยูกูเนี่ย แม่งเสือกชนะ 7-0 อีก โอ้โห วันนี้แฟนลิเวอร์พูลเลยแบบ <laughs> เมื่อกี้มาคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้า คลิปก่อนเกมผมใหญ่เลย 3-1 บ้างละ 7-0 บ้างละก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่แมนยูก็ชนะนะ อย่าแซวกันเลย รู้แหละ รู้แหละว่าเป็นสกอร์ที่คุ้นเคย แต่ก็อย่าแซวกันนะ เดี๋ยวมันจะไปย้ำแผลเดิม โอเค ยินดีกับลิเวอร์พูลแล้วก็สุขสันต์วันเกิดอาร์เนอร์ สล็อตอีกรอบครับ กดติดตามช่องนี้ ช่องสำรองภามอยากคุยแล้วติดตาม YouTube ผมให้ด้วยนะ ช่องภามอยากคุยนะครับ